สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่อง อ้ายเด่นนะ เป็นช่วงอ้ายเด่นพาเข้าครัวครับ วันนี้เรามาเจอวัตถุดิบ สดๆนะครับอ้ายเด่นจะพาทำหมึกน้ำดำนะครับ หมึกต้มน้ำดำหรือ อ้ายเด่นจะทำออกแบบ หวานเค็มครับเหมือนต้มหวานนิดๆแต่เป็นหมึกน้ำดำครับ อันนี้เป็นหมึกกระตอยนะฮะหมึกกระตอย ทำความสะอาดล้างแล้วนะฮะ ไม่ต้องเอาข้างในออกสดมากครับนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ใสๆเลยครับนี่ คือใสมากครับ สวยงามครับ อ่าเราจะเป็นหอมแดงกระเทียมแค่นี้ฮะ ไม่ต้องบุไม่ต้องอะไรนะครับ แค่เราหั่น อันนี้ใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะฮะ ใช้น้ำตาลดีเลย นี่ก็น้ำปลาครับ น้ำปลาใช้น้ำปลาอย่างดีนะครับ ประมาณ ครึ่งถ้วยไม่ถึงครึ่งมากครับอ่าแล้วมาชมวิธีทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับเพื่อนๆ เราใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลา น้ำเปล่าครับ สักถ้วยเต็มๆฮะ ถ้วยเล็กนะ อ่า น้ำเปล่าครับ ก็น้ำตาลของเรานะฮะ เราจะมาเคี่ยว เราก็จะใช้เคี่ยวนะครับ เราก็จะเปิดไฟเลยครับ เราจะทอดจะทำให้น้ำตาลละลายครับเพื่อนๆ นี่ครับ ให้น้ำตาลละลายให้น้ำปลากับ น้ำตาลเข้ากันนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟแรงครับ เปิดไฟกลางๆก็พอนะครับ เรารอน้ำตาลละลายครับ อ่า น้ำตาลละลาย น้ำเดือดเราใส่หอมแดงกระเทียมครับ นี่ แล้วก็ตามด้วยหมึกกระตอยเลยครับ คือหมึกสดนะฮะ เราเลือกใช้หมึกสดๆครับ ทำให้เขา ลงเข้าที่เข้าทางครับ นะนี่ เราก็จะปล่อยตุนไว้ครับ เราเลือกวัตถุดิบที่ สดๆครับ เหมาะทำเมนูนี้ก็คือเป็นหมึกกระตอยนะฮะ ตัวเล็ก แล้วรอรอชมครับ ให้มันเดือดครับ นะครับเคล็ดลับอยู่ที่ไฟนะครับไฟกลางๆครับไม่ต้องแรงมากครับอ้ายเด่นจะปรุงเพิ่มครับ เด่นปรุงน้ำปลาเพิ่มนิดหน่อยครับ ชิมรสนะครับตามชอบเลยนะครับ ใครชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะครับใครชอบหวานน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะ รสชาติก็จะออกเป็น หวานเค็มนิดๆครับหอมครับหมึกสด ตัวกระเทียมตัวหอมแดงก็จะทำให้ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ น้ำดำก็จะออกมา หมึกกระตอยจะมีหมึกน้อยนะฮะก็จะ ดำไม่เยอะน่ากินครับ เดี๋ยวไปรอชมตอนจะเสร็จเลยครับ กระตอยต้มหวานต้มน้ำดำเราครับ ก็ได้ที่ครับ น้ำบุบๆใช้หมึกสดครับกระตอยสดๆใสๆเลือกสวยๆเลยนะครับกระตอยก็จะมีหมึกน้อยครับน้ำก็จะไม่ดำมากก็จะน่ากินครับ เราปิดไฟเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ อ่าเรามาตักให้ดูครับนี่ครับ อืม นี่ครับกระตอย ยุบยุบนิดนึงครับ กลมๆครับน่ากินครับเดี๋ยวเราไปตักใส่จานเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับกระตอย ต้มน้ำดำเราครับ อันเน้นเลยนะครับขอเป็นกระตอยนะครับจะ สีสัน น้ำสวยงามครับ โอ้อร่อยน่ากินมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ช่องอ้ายเด่นด้วยนะครับอ้ายเด่นพาเข้าครัว อ่าเดี๋ยววันหลังจะพาไปทำเมนูอะไร คอยติดตามกันเลยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ